ครับ จากนั้นมีเสียงปั่นนะฮะ มีเสียงปั่น คล้ายปั่นเราหลากหลายรูปแบบ การหาข้อมูลมาปั่น การปั่นหาคำนะฮะ แล้วก็มีการพูดว่า มึงอย่าพูดถึงคนที่นั่งอยู่บนโซฟาอีกนะ เพราะคนที่นั่งอยู่บนโซฟาเนี่ยเป็นลูกน้องของพระองค์หญิงนะฮะ <coughs> ว่ามีการพูดว่ามีการปั่นนะฮะ ปั่นผมหลากหลายรูปแบบ คล้ายหาข้อมูลมาปั่น เพื่อเอาหลักฐานนะฮะ เพื่อเอาหลักฐานนะ มีการพูดว่าคนของตัวเอง คนที่นั่งอยู่บนโซฟาเนี่ยเป็นลูกน้องของพระองค์หญิงนะฮะ บอกว่าอย่าพูดถึงอีกนะ คนนั้นนะฮะ ซึ่งมันตรงประเด็น มันเป็นไปไม่ได้นะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนของท่านนะ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนของท่านนะ เพราะว่าการสร้างตัว การเดินเข้ามาด้วยโปรแกรมหรือการใส่ตัวเนี่ย มันบ่งบอกได้ชัดนะ ไม่น่าจะใช่ลูกน้องของพระองค์หญิงนะ ถ้าเป็นลูกน้องของพระองค์หญิงจริง จะไม่มีคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยิน มีการถามกันในอากาศว่าพวกมันมาเรียกนะ ให้ทำการควบคุมตัวผมเนี่ยให้ลงไป เพื่อทำการเข้าไปดูคนที่นั่งอยู่บนโซฟา เหมือนการใส่โปรแกรมต่างๆ หรือการสร้างตัวนะฮะ คล้ายการสร้างตัวคนที่นั่งอยู่บนโซฟาที่ส่องถ่ายแอบถ่ายผมนะฮะ น่าจะทำมาแล้วนานนะ น่าจะทำมาแล้วหลายคนนะ สำหรับผู้เสียหายในที่เช่าในตึกพงทาวเวอร์ ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นผมแค่รายเดียวนะที่โดนอย่างนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนนะฮะ หลายคนที่เข้าไปพักอาศัยนะ หลายคนที่เข้าไปพักอาศัยในตึกพงทาวเวอร์ ผมเชื่อและมั่นใจว่าน่าจะมีการโดนมานานแล้วนะ คล้ายกับว่าข้างบนเนี่ยมีที่ขายยาเยอะนะฮะ ตึกพงทาวเวอร์เนี่ย ข้างบนเนี่ย ชั้นบนเนี่ยมันจะเป็นที่พักยาเสพติดในการเล่นเยอะ พอมีการเอายาเสพติดในตึกพงทาวเวอร์เสร็จเนี่ย ก็จะมีการเปิดห้องรายวันนะ ก็จะมีการเปิดห้องรายวันเนี่ยมาพักอาศัย แล้วก็นัดคนมามีเพศสัมพันธ์ หลังจากนัดคนมามีเพศสัมพันธ์เนี่ย กลุ่มพวกเนี้ยอาจจะส่องถ่ายครับ อาจจะส่องถ่ายคนที่มาเช่าเนี่ยนะ คนที่เอายาจากชั้นบนเนี่ยมาเล่นเนี่ย อาจจะเป็นการส่องถ่าย ณ ขณะที่มีเพศสัมพันธ์กัน พวกมันก็จะได้คลิปนะฮะ พวกมันก็จะได้คลิปเอาไปลงขายในกลุ่มนะ เพราะข้างบนตึกพงทาวเวอร์เป็นจุดพักยาเสพติด แต่เป็นจุดพักยาเล็กๆน้อยๆ ที่มีการค้ายาเล็กๆน้อยๆ เมื่อมีการค้ายาในตึกนั้นได้ ก็จะมีการเปิดห้องรายวันในการพักอาศัยและหาคนเข้ามามีเพศสัมพันธ์ กลุ่มพวกนี้ก็จะใช้ระบบในการส่องถ่าย ในขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย พวกมันก็จะได้หลายต่อนะฮะ มีพรรคพวกเป็นตำรวจ ได้คลิปในการมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ลงขายในกลุ่มนะ ผมเป็นไปไม่ได้ว่าคนที่นั่งอยู่บนโซฟาจะเป็นคนของพระองค์หญิง แน่นอน อาจจะเป็นการใช้โปรแกรมแยกส่วน